สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมก็มีหวยฮานอยปกติ ซึ่งออกในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับงวดประจำวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชม ที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยนะครับ จะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการซื้อสลากหวยฮานอยปกตินะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้ สรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบ หลักหน่วยหวยฮานอยปกติ จับคู่เด่นสามตัวสองตัวบน เพื่อหาเลขตัวเด่นเป็นแนวทางการซื้อสลาก หวยฮานอยปกติเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอย ปกติงวดประจำวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันก่อนนะครับ ผลการออกรางวัล เลขท้ายสี่ตัวครับออก เจ็ดสี่สองเจ็ดครับเจ็ดสี่สองเจ็ดเลขท้ายสามตัวบนสี่สองเจ็ดครับ สี่สองเจ็ด สามตัวบนสองตัวบนคือสองเจ็ดครับสองเจ็ดคือสองตัวบนครับส่วนเลขท้ายสองตัวล่างคือ เจ็ดแปดครับเจ็ดแปดคือเลขท้ายสองตัวล่างนี่คือผลการออกสลากหวยฮานอย ปกติในรอบ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีงวดประจำวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับมาดูสูตรที่ผมได้ลงคลิปไปนะครับ ที่ลงคลิปไปในตำแหน่งเลขหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับ หลักร้อยออกสี่ครับสี่สองเจ็ดหลักร้อยก็เข้าสี่ครับที่ผมสรุปเด่นไว้ความน่าเป็นสามกับแปดไม่โดนไม่เข้าครับ หลักสิบ นะครับสอง เข้าเลขสองครับ ผมสมสรุปไว้ความน่าเป็นคือเลขเจ็ดครับไม่เข้านะครับที่สรุปไว้ครับแต่ว่าเลขเด่นสี่ตัวคือเข้าสองครับ ส่วนหลักหน่วยครับ มีสี่กับเก้าครับหลักหน่วยนี่ถือว่าหลุดนะครับหลักหน่วยไม่เข้าในตำแหน่งหลักหน่วยหรือว่า สูตรพาผิดสูตรสูตรหลุดไปตำแหน่งไปเลยครับ สูตรหลุดตำแหน่งไปส่วนชุดเด่นนะครับที่ผมสรุปไว้นะครับชุดเด่นชุดสามตัวเน้นไปที่สามเจ็ดเก้า สามแปดเจ็ดสี่ เจ็ดเก้าและเจ็ดสี่ครับเจ็ดเก้าและเจ็ดสี่ เจ็ดเก้าไม่มาครับในเลขท้ายสองตัว ล่างนะครับเลขท้ายสองตัวล่างออกเจ็ดแปดครับ ครับเรียกว่าเคลื่อนไป ลดมาแต้มหนึ่งครับส่วน สองตัวบนครับ มาในตำแหน่งนะครับเจ็ดสี่ไม่มานะครับเจ็ดสี่เข้าอยู่ในตำแหน่งเป็นเลขคู่โต๊ดนั่นจะมากกว่านะครับ ผลการออกสี่สองเจ็ดครับไม่มาในตำแหน่ง สองเจ็ดทำเป็นสองเจ็ดสี่ก็สมาชิกก็คงจะ มีโชคกันนะครับนี่คือข้อมูลครับ ข้อมูลแนวทางที่ผมได้ลงคลิปในงวดวันที่หกที่ผ่านมาครับ ถึง หวยฮานอยก็หลักการคิดการคำนวณนะครับที่ผมสรุปสูตร หรือว่าในสองงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าหลุด หลุดงวดละหลักนะครับหลุดหลุดไปงวดละหลัก สรุปยัง ถือว่าสมาชิกที่กำลังติดตามรับชมนะครับมันก็มี แนวทางที่จะพลาดนะครับ พลาดจากการสูตรคำนวณครับเพราะว่าคำนวณสูตรหวยฮานอย ต้องคำนวณวันต่อวันเลยนะครับวันต่อวัน สูตรก็จะพลิกแพลงตัวเลขจะพลิกแพลงไปเรื่อยนะครับนะ พลิกแพลงไปเรื่อยนะครับที่หลักการคำนวณนะครับ มาดูเลขเด่นประจำหลัก ร้อยหลักสิบหลักหน่วย งวดประจำวันที่เจ็ด กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่กันกันนะครับจากการสรุปเลขนะครับ จากการคิดสูตรหาเลขเด่นประจำหลักร้อยครับงวด ผมนำหลักร้อยงวดล่าสุดนะครับเลขท้ายสามตัวหวย ฮานอยรอบปกติครับออกสี่สองเจ็ดครับหลักร้อยคือสี่ครับ หลักสิบคือสองครับหลักหน่วยคือเจ็ดครับจากการคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยนำเลขสี่มาคำนวณนะครับได้เลขเด่นประจำหลักร้อยอยู่ที่สี่ตัวครับมีเลขสี่ เลขห้าเลขเก้าเลขศูนย์ครับสี่ห้าเก้าศูนย์ครับเป็นเลขเด่นหลักร้อยครับ หลักสิบครับผมนำเลขสองนะครับมาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบ ได้หลักสิบนะครับสี่ตัวครับมีเลขหนึ่งเลขสามเลขหกเลขแปดครับหนึ่งสามหกแปดเป็นเลขเด่นประจำหลักสิบครับ หลักหน่วยครับจากการคำนวณสูตรครับผมนำเลขเจ็ดนะครับหลักหน่วยงวดล่าสุดซึ่งออก สี่สองเจ็ดหลักหน่วยคือเลขเจ็ดครับนำมาคำนวณสูตรหาเลขเด่นประจำหลักหน่วย ได้เลขเด่นอยู่ที่สี่ตัวครับมีเลขสามเลขสี่เลขแปดเลขเก้าครับสามสี่แปดเก้าครับเป็นเลขเด่น ประจำหลักหน่วยครับมาดูการจับคู่ชุดสองตัวบนครับ ผมนำหลักสิบสี่ตัวครับหนึ่ง สาม หก แปดครับจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวสาม สี่ แปด เก้าจะได้ชุดสองตัวบนดังนี้ครับ หนึ่งวางหลักสิบก่อนครับจะได้จับคู่กับชุดจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้าครับสามวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวนะครับ จะได้สาม สาม สาม สี่ สาม แปด สาม เก้าครับหกวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับ จะได้หก สาม หก สี่ หก แปด หก เก้าครับแปดวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้แปด สาม แปด สี่ แปด แปดและแปด เก้าครับทั้งหมดสิบหกชุดครับ สิบหกชุดนี้จะ หลุดไปต่อเนื่องไหมครับแนวการคิดการคำนวณ ซึ่งผมก็คิดค้นคำนวณแนวทาง แต่คือตัวเลขสูตรไหนที่เดินผมก็จะนำสูตรนั้นยังเดินต่อครับไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยหลักสิบก็ยังใช้สูตรเดิมครับส่วนหลักหน่วยมีการปรับ เปลี่ยนสูตรนะครับมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งสูตรตัวเลขที่เข้านะครับตามสถิติย้อนหลังนะครับจำนวนสูตรได้ ชุดสองตัวจับคู่ชุดสองตัวบนได้สิบหกชุดครับ ในสิบหกชุดนี้สมาชิกท่านใดที่ มีแนวทางการคิดคำนวณสูตรที่ได้เลขเด่นนำมาเทียบมาชนจะได้ตัวเด่นที่ถูกใจท่านมากที่สุดนะครับ ส่วนความน่าจะเป็นครับในตำแหน่ง เลขชุดเด่นสองตัวบนหวยฮานอยปกติ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ จากการสรุปเลขสูตรนะครับ หลักสิบนะครับ สี่ตัวหนึ่งสามหกแปดครับ หนึ่งสามหกแปด ผมเน้นไปที่เลขหก กับเลขแปดครับหกกับแปดครับวางตำแหน่งหลักสิบครับ แล้วก็หลักหน่วยสี่ตัวครับสาม สี่ แปด เก้าครับสาม สี่ แปด เก้านะครับ ผมเน้นไปที่เลขสี่ครับ เน้นไปที่เลขเก้าครับสี่กับเก้าครับ เน้นไปที่สี่กับเก้าวางในตำแหน่ง เป็นเลขเด่นหลักหน่วยครับ ผมจะนำเลข หลักสิบชุดเลขเด่นสรุปหลักสิบเด่นสองตัวหกกับแปดครับจับคู่กับเลขเด่นหลักหน่วยสองตัวครับสี่กับเก้าครับจะได้สรุปชุดเด่นครับจากทั้งหมดสิบหกชุดก็จะเหลืออยู่ที่สี่ชุดครับชุดเด่น สองตัวบนครับก็มีหก สี่ หก เก้า แปด สี่ แปด เก้าครับหก สี่ หก เก้า แปด สี่ แปด เก้าครับสี่ชุดนะครับเป็นชุดสองตัวบนชุดตรงๆจากการสรุปชุดเด่นนะครับ ส่วนชุดสามตัวครับ ผมจะดึงหลักร้อย หลักร้อยสี่ตัวครับสี่ ห้า เก้า ศูนย์ครับ สี่ ห้า เก้า ศูนย์ ผมก็จะ ดึงเลขห้าครับดึงเลขห้าดึงเลขศูนย์ วางตำแหน่งหลักร้อยครับห้ากับศูนย์ครับวางในตำแหน่งหลักร้อย นำมาจับคู่กับชุดเด่นสองตัว บนนะครับหก สี่ หก เก้า แปด สี่ แปด เก้า สี่ชุดครับ จะได้ชุดสามตัวบนดังนี้ครับห้าวางหลักร้อยก่อนครับจับคู่ชุดเด่นสี่ชุดครับจะได้ ห้า หก สี่ ห้า หก เก้า ห้า แปด สี่ ห้า แปด เก้าครับแล้วก็ศูนย์วางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่น สี่ชุดครับจะได้ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด เก้าครับทั้งหมด แปดชุดนะครับเป็นชุดสามตัวบนชุดตรงตรงแปดชุด ก็มาลุ้นกันว่าในแปดชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่นะครับส่วนสรุปชุดเด่นนะครับชุดเด่น ชุดสามตัวบนครับจากทั้งหมดแปดชุดนะครับ จากทั้งหมดในแปดชุดนี้ครับผมก็เน้นไปที่ห้าหกเก้าครับ ห้าหกเก้าส่วนชุดรองก็คือศูนย์หกเก้าครับ ศูนย์หกเก้าจะเป็นห้าหกเก้าหรือจะเป็นศูนย์หกเก้าก็ต้องมาลุ้นกันครับส่วนชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวบนครับ ชุดสองตัวบน เน้นไปที่หกเก้าครับชุดรองมาที่หกสี่ครับ หกเก้าเป็นตัวเด่นนะครับหกสี่เป็นตัวรองนี่คือ เลขท้ายสามตัวสองตัวบนนะครับหวยฮานอยปกติ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับที่ผมสรุปข้อมูลสูตรลงคลิปให้สมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจสมาชิกทุกท่านทุกคนที่กำลังติดตามรับชม โปรดใช้การพิจารณาในการรับชมด้วยนะครับก่อนการตัดสินใจในการซื้อสลากหวยฮานอยปกตินะครับ มาดูหวยฮานอยพิเศษกันต่อนะครับ หวยฮานอยพิเศษครับผมก็นำหวยฮานอยพิเศษจากการคำนวณสูตร มาลงคลิปให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางครับทั้งสองหวยฮานอยครับ หวยฮานอยพิเศษนี้จะออกในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับจะทราบผลรางวัลที่หนึ่ง นะครับ มาสรุปเลขกันหวยฮานอยพิเศษงวดประจำวันที่ หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่กันก่อนนะครับผลการออกรางวัลเลขท้ายสี่ตัวครับ ออกแปดหนึ่งสองหนึ่งครับแปดหนึ่งสองหนึ่งเลขท้ายสามตัวบน หนึ่งสองหนึ่งครับสามตัวหนึ่งสองหนึ่งเลขท้ายสองตัวบนคือสองหนึ่งครับสองหนึ่งคือสองตัวบนครับส่วนเลขท้าย สองตัวล่างออกสามหกครับสามหกคือเลขท้ายสองตัวล่างนี่คือผลการออกสลาก หวยฮานอยงวดประจำวันที่หก กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับหวยฮานอยพิเศษนะครับในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักกันเลยนะครับเลขเด่นประจำหลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยครับหลักร้อยครับ อยากกันนำ เลขหลักร้อยงวดล่าสุดครับเลขท้ายสามตัวบนหวยฮานอยครับออกหนึ่งสองหนึ่งครับหลักร้อยคือเลขหนึ่งครับผมนำเลขหนึ่งมาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยได้เลขเด่นหลักร้อยตรงนี้ครับ จากการคำนวณสูตรนะครับ สรุปเลขสูตรได้อยู่ที่สี่ตัวครับ มีเลขห้าเลขหนึ่งเลขหกเลขศูนย์ครับ ห้าหนึ่งหกศูนย์เป็นเลขเด่นหลักร้อยครับหลักสิบครับ ผมนำเลขสองหลักสิบมาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบได้เลขเด่นอยู่ที่สี่ตัวนะครับ มีเลขหนึ่งเลขห้าเลขหกเลขศูนย์ครับหนึ่งห้าหกศูนย์เป็นเลขเด่นประจำหลักสิบครับและหลักหน่วยครับ หลักหน่วยจากการสรุปนำเลขหลักหน่วยงวดล่าสุดคือเลขหนึ่งครับมาคำนวณนะครับหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นสี่ตัวครับมีเลขสองเลขห้าเลขเจ็ดเลขศูนย์ครับสองห้าเจ็ดศูนย์ครับเป็นเลขเด่นประจำหลักหน่วยหวยฮานอยพิเศษนะครับในรอบเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับมาดูการจับคู่ชุดสองตัวบนครับผมนำหลักสิบสี่ตัว หนึ่งห้าหกศูนย์ จับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัว สองห้าเจ็ดศูนย์ ครับจะได้ชุดสองตัวบนดังนี้ครับหนึ่งวางหลักสิบครับจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ครับห้าวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับ จะได้ห้าสอง ห้าห้า ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ครับหกวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับ จะได้หกสอง หกห้า หกเจ็ด หกศูนย์ครับแล้วก็ศูนย์วางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์ครับทั้งหมดสิบหกชุดนะครับ หวยฮานอยพิเศษมีสิบหกชุดชุดเลขท้ายสองตัวบนนะครับชุดไหนจะเด่นที่สุดก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าในสิบหกชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับ ส่วนชุดเด่นครับ ผมดึงหลักสิบครับ หลักสิบสี่ตัวหนึ่งห้าหกศูนย์ครับผมก็จะดึงเลขหกครับ ดึงเลขหกกับเลขศูนย์วางในตำแหน่งหลักสิบครับ ส่วนหลักหน่วยสี่ตัวครับสองห้าเจ็ดศูนย์ครับสองห้าเจ็ดศูนย์ผมก็ดึงเลขห้าครับดึงเลขห้ากับดึงเลขเจ็ดครับวางตำแหน่งหลักหน่วยครับผมจะนำหลักสิบเด่นครับหกกับศูนย์ครับจับคู่เลขเด่นหลักหน่วย ห้ากับเจ็ดครับจะได้ชุดเด่นสองตัวบนดังนี้ครับ ก็มีห้าหกห้า หกเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดครับหกห้า หกเจ็ด ศูนย์ห้าและศูนย์เจ็ดนี่คือสรุปเลขเด่นชุดสองตัวบนหวยฮานอยพิเศษนะครับในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับส่วนชุดสามตัวบนครับ ชุดสามตัวบนผมจะดึงหลักร้อยครับหลักร้อยสี่ตัวครับหนึ่งห้าหกศูนย์ครับผมเน้นไปที่นะครับ เลขห้าครับเน้นไปที่เลขศูนย์ครับ ดึงห้ากับเลขศูนย์วางตำแหน่งหลักร้อยนะครับห้ากับศูนย์ครับ จับคู่กับชุดเด่นสี่ชุดนะครับหกห้า หกเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดครับจะได้ชุดสามตัวบนดังนี้ครับชุดสามตัวบนห้าวางหลักร้อยก่อนครับจับคู่กับชุดเด่นสี่ชุดครับจะได้ห้าหกห้า ห้าหกเจ็ด ห้าศูนย์ห้า ห้าศูนย์เจ็ดครับ แล้วก็ ศูนย์วางหลักร้อยครับ ศูนย์วางตำแหน่งหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสี่ชุดนะครับจะได้ศูนย์หกห้า ศูนย์หกเจ็ด ศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์เจ็ดครับทั้งหมดแปดชุดนะครับ แปดชุดเป็นชุดตรงๆเลขท้ายสามตัวบนหวยฮานอยพิเศษครับในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับส่วนสรุปชุดเด่นครับชุดเด่นความน่าจะเป็นนะครับชุดเด่นจากทั้งหมดเลขชุดสามตัวนะครับมีแปดชุดครับผมสรุปชุดเด่นไว้ความน่าเป็นครับ สรุปชุดเด่นชุดเลขท้ายสามตัวบนหวยฮานอยพิเศษครับมาที่นะครับชุดเด่นคือห้าหกห้าครับห้าหกห้านะครับแล้วก็อีกชุดรองก็คือ ศูนย์หกเจ็ด ครับ ศูนย์หกเจ็ด จะเป็น ห้าหกห้า หรือจะเป็น ศูนย์หกเจ็ด ก็ต้องมารอลุ้นกันครับว่าหวยฮานอย พิเศษจากการคำนวณสูตรนะครับจะเดินตามสูตรนี้หรือไม่ครับส่วนชุด เด่นสองตัว บนนะครับเน้นไปที่หกห้าครับชุดรองมาที่หกเจ็ดครับ หกห้าคือชุดเด่นครับหกเจ็ดคือชุดรองครับนี่คือข้อมูลแนวทางหวยฮานอย พิเศษครับที่ผมได้สรุปเลขเด่นลงคลิปให้สมาชิกได้ดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจนะครับสมาชิกทุกท่านทุกคนครับที่เข้ามาติดตามรับชม โปรดใช้การพิจารณาในการรับชมก่อนการตัดสินใจในการซื้อสลากหวยฮานอยนะครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิด การคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูล หวยฮานอยปกติและหวยฮานอยพิเศษ หวยฮานอยพิเศษซึ่งออกในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับและหวยฮานอยปกติ ออกในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับที่ผมได้รวบรวมสูตรลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจชอบแนวทางการคิดการคำนวณหาเลขเด่น ก็ฝากกดติดตามให้เลยครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ได้เลยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมอีกในคลิปต่อไปเลยครับขอให้สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโชคดีทุกท่านนะครับ ถูกสลากหวยฮานอยทั้งหวยฮานอยปกติในรอบ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับและหวยฮานอย พิเศษครับซึ่งออกในรอบเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจะทราบผล ก็ฝากกดติดตามด้วยครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปเลยครับขอให้สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับถูกสลากหวยฮานอยในงวดประจำวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันในในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ